เอ้ย เดี๋ยวไปกินข้าวที่หลัง
แล้วโทรศัพท์ใครนี่พี่จอมให้มา พี่จอมให้โทรศัพท์ใครมานี่
จากวี่ใช่ไหม ช่างวี่กับป้าป้า
แล้วใครใช้งานแกแกแกจ้างกี่บาทนี่เป็นตากล้องให้จ้างกี่บาท เฮ้ยระวัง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  ระวังอ้า
เฟิร์สไอ้เฟิร์สมึงอย่าห้าว
เฟิร์สห้าวเลยเฟิร์สห้าวเลยเฟิร์ส สวัสดีค่ะ
มาที่หน้าผีนะ
เอามามามึงเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไหนยงไปไหนแล้วยงกับพี่ไอ้เหรอ
ไหน
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
จ้าเอ๋
เฟิร์สสุดยอด
ไม่เอาไม่เอา
ไหนพี่พี่ตันหยงอ่ะ พี่ตันหยงอ่ะ
มี่เอาให้ได้นะมี่
มาลีมานั่งนี่มามานี่มานั่งกับพี่ฮันนี่เร็ว มาลี พ่อก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
มานั่งนี่แล้วพี่ตันหยงอยู่ไหนล่ะ
ส่วนควบคุม
ไม่เอา จะไปเหรอ ก็เพิ่งตื่นนอนนี่ มาลี
เกาะเหนียวมากเลย
เหลือเวลาหนึ่งนาทีทีมต่อไปเตรียมตัวนะครับ
ผิวแบบแม่เลย ผิวเย็น ผิว น้องหยงมาแล้วจ้า
ทีมต่อไป
ยา ยา
ไปแล้ว จบแล้วสองลูกหมดเวลาแล้ว
นี่โอเค
สามสามแล้วเหรอ
สี่แล้ว สี่สี่ สี่หรือว่าสามสี่
กลับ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 
ยัง